สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลูกสาวดาราดังคนนี้ยิ้มไม่หุบ เมื่อพี่ลิซ่ามองลงมาจากคอนเสิร์ต จบลงไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour BORN PINK ที่จัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมที่ผ่านมา ท่ามกลางชาวบลิงค์ไปร่วมความสนุกจำนวนมาก และมีดาราคนดังในไทยหลายคนก็ได้ไปร่วมสนุกครั้งนี้ด้วย เช่นเดียวกับน้องบีน่าลูกสาวของนานาเวที่ไปกับคุณแม่และเพื่อนเพื่อนโดยสาวนานาและน้องบีน่าได้เปิดใจเล่าโมเมนต์วันนั้นเกี่ยวกับพี่ลิซ่าไอดอลของน้องบีน่าซึ่งน้องบีน่าบอกว่าพอพี่ลิซ่าเห็นหนูแล้วเขาก็ bye bye นานาเสริมต่อว่าลูกบอกมามีมามีเขามองหนูก็เป็นความสุขของลูกลูกเห็นยิ้มไม่หุบน้องลิซ่าเป็นไอดอลของเด็กยุคนี้จริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ